สบายดีทุกคนเนาะ คือตอนนี้เฮาก็กำลังออกมาจากเทนเนสซี มื้อหนึ่งเต็มๆ แต่กะบ่ทันฮอดไสเนาะ เนื่องจากว่าเกิดข้อผิดพลาดหน่อยหนึ่ง รถยางแตก เทรลเลอร์ใส่เครื่อง เทรลเลอร์ใส่เครื่องเฮาหั้นนะ ยางมันแตก มันก็เลยบ่ฮอด เพราะว่าปกติใช้เวลาเดินทางจากเทนเนสซีไปซาคราเมนโตก็ประมาณ 3 มื้อ แต่ตอนนี้ออกมามื้อหนึ่ง บ่ทันฮอดไส รถยางแตก รถยางแตก เฮาก็นอนในรถเบิดคืน แล้วก็พวมไปซื้อเทรลเลอร์ใหม่ทางหลัง แต่ก็บ่ฮู้เมื่อเลยตอนมันยางแตก เพราะว่าเฮานอนนะเมื่อคืนนี้ อันนี้ต้องได้ขนเครื่องย้ายออกเบิดเนาะ เอามันแตกเบิดสองจังซี่เลยบ่
เอาเบิ่งนั่นแตกแล้วมัน
ฮะ มึงได้ยินเสียงบ่เมื่อคืนนี่ หรือว่าหลับเลย ตอนนี้เฮาก็กำลังเปลี่ยนเทรลเลอร์เนาะทุกคนเนาะ น่าจะใช้เวลาเดินทางไปฮอดแคลิฟอร์เนีย น่าจะประมาณอีก 3 มื้อฮอด น่าจะทันคอนเสิร์ตอยู่เนาะ ตอนนี้ก็บ่ทันฮอดไส เดี๋ยวเฮาสิถ่ายบรรยากาศเนาะ ดีเนาะ แม่ รถคันใหญ่ยางบ่แตก มันเป็นเทรลเลอร์ที่แตก นี่เห็นบ่นี่ ออกเบิดเลย คึกคักคึกคักอยู่เมื่อคืนนี้นะ เดี๋ยวเฮาสิขนเครื่องขึ้นไปรถเนาะ เทรลเลอร์เนี่ยมันเป็นเทรลเลอร์น้อยเนาะ ดีเนาะที่มีแบบร้านเทรลเลอร์ขายข้างทาง ก็เลยแวะซื้อเทรลเลอร์ใหม่ แล้วก็ต้องขนเครื่องใส่ใหม่ เครื่องมันหลาย มันหนักเครื่องเฮาแน่เนาะ เครื่องทีมงานแต่ละคนก็ประมาณเจ็ดแปดกระเป๋าพู้น หลายแฮงขนาด ตอนกลับนี่กระเป๋าหนึ่ง 250 ค่ากลับ เป็นฮ้าน เอา เลี้ยงบ่เสียข้าวเปลือกว่ะ พวกนี้เลี้ยงบ่เสียข้าวเปลือก
Which ones take up a lot of space.
โอ้ หรือว่าเอาเครื่องขึ้นรถเบิดแล้วเฮามานอนอยู่นี่ได้เด้นี่ ตีไพ่กันบุบบับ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 
นอนอยู่เฉยเลยสิวะ
เอาได้เด้นี่ มันได้ฟีลดีว่ะ
มันฮ้อน
ฮ้อนแล้วดิ มันมีอันนี้ มันมีแอร์อยู่นี่อยู่ มีแอร์อยู่นี่ โอ้ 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 กล้ามใหญ่ว่ะ เลี้ยงบ่เสียข้าวเปลือก
เลี้ยงบ่เสียหำเลย ซึ่งหน้าตรงไร
คน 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 ใครเนาะ สีสะเมาเคยเฮ็ดธุรกิจผ้าอัดปากอยู่ ก็เลยแบบชำนาญในการขน
I put heavy bottom, lighter on top. This one looks heavy. Oh yeah, this one's pretty heavy.
อันนี้มันเพ
Why you gonna put that inside?
ของแกมาใส่นี่แต่การนี่
Yeah.
เมื่อ
I got room for maybe three next to the beds.
บ่เก็บ นอน
ต้องเอาบา
ยังบ่ฮู้โต
They're not gonna fit next to the bed.
ทางนี้รับ โอ้ เอาซอยกันซอยกัน
Alright,
ได้บ่
จ้า
ได้บ่โอ้มีรถยางแตกไว้นั่นอยู่เนาะสบายกระเป๋าสบายดีเอาขึ้นในรถบ่ได้วะแม่นบ่
Drew, which one is need to be in the
All of them
โอ้ดีใจเนาะ ทางนี้โอ้ดีใจเอาอดเอายังอีกน้อยเดียวก็ฮอด2มื้อปลาย
except for
สาม
ฮะ
เขาเลทไปมือหนึ่งแล้ว
เออยังอีก3มื้อฮอดมื้อวันที่หยังวะมื้อวันที่หยังวะฮอดผูกกับพอดีคอนเสิร์ตเลยนะนี่
this thing is not stable.
ย้อน
กวักมันกวักมันให้ลงมา
มาทำแน่สมัยยังหน่อยเนี่ยมาทำแน่
Just the duffel bag on the top. The bags like this.
ต้องได้ขนเครื่องขึ้นเนาะทุกคนเนาะ
โบไอโจสแดนี่
มันแตกตอนไหนก็บ่ฮู้เมื่อนะเฮา
It's not heavy.
ไม่หรอ
มันแตกตอนไหนก็บ่ฮู้เมื่อ
ตายเขาเลยยกกระเป๋าแท้ว่ะมาสวยกูดแน่
เอออิหยังก็ว่าซอยกูดแน่
กุ้งหน้ากุ้งหลัง
เด้บันไซ
เด้ยางแตกยางแตกมันเพมันแป้งบ่ได้นะทุกคนเนาะน็อตมันหมุนเบิดเอาเดี๋ยวเราค้นเครื่องก่อนเนาะต้องได้ค้นเครื่องขึ้นมานี่เนาะทุกคนเนาะนี่ก็คือบรรยากาศอยู่ในรถเฮากว้างขวางนอนสบายดีมีรถเทือนนะต้องได้นอนใช้เวลาอยู่รถ3มื้อในรถนี่ก็บ่ต้องห่วงเนาะว่าสิหิวอาหารมีครบเตาแก๊สเตาอบตู้เย็นมีครบนะเบียร์เบอร์อาหารครบสุดคือเฮือนเลยแหละเมื่อยอย่างเดียวก็คือคนขับรถนี่ก็เป็นโซนห้องนอนและห้องน้ำตรงนี้มีแก๊สเกิดอู้เตียงย่อได้นี่คือบ่อนเขานอนกับโซฟานาโอ้อันนี้ปุ่มควบคุมเตียงโอเค
No, the other way.
อ้าว เรียบร้อย ขนเครื่องอีกเนาะทุกคนเนาะ บ่ซั้นก็ฮอดไวอยู่ 2-3 มื้อ แต่ว่ามันเกิดขัดข้องหน่อยหนึ่ง เจอกันเด้อ ซาคราเมนโต ซาคราเมนโต ตัวนี้เอาขึ้นเลย ย้ายรถ นี่คือรถบ้านเฮาเนาะ ตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่าฮอดไส นี่ก็น่าจะเป็นอู่ซ่อมรถเนาะทุกคนเนาะ ฮ้อน อยู่นี่ฮ้อนขนาด สูสีกับอยู่ลาวเลย โอ้ สบายดีเฟซ กระเป๋าข่อยเอง ลาว เมื่อกี้นี่คิดว่าสิแปลงเทรลเลอร์ได้ ก็เลยขี่ออกไปคืน ขี่ออกไปคืน แต่ว่ามันแปลงบ่ได้ ก็เลยซื้อเทรลเลอร์ใหม่ แต่ตอนนี้เฮาหาบ่อนเยี่ยวก่อนเนาะ มาจอบเยี่ยว อาจจะฮอดช้าแน่เนาะ ปกติแม่น 2 มื้อ 2 คืน 3 มื้อฮอด อันนี้อาจจะเปลี่ยนเป็น 3 คืน 2 มื้อฮอด เอ้ย 3 คืน 2 มื้อ 3 คืน 4 มื้อฮอด เพราะว่าตอนนี้เวลามันก็ยัง 3 มื้อเฮาฮอด ขี่รถไปเนาะ เดี๋ยวเฮาเยี่ยวนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้เนาะ ตอนนี้เฮาอยู่โฮงรถ อันนี้มาแจ้งให้ทุกคนเบิ่งซื่อๆ เนาะว่าเกิดขัดข้อง อาจจะฮอดช้า แต่ว่าก็เจอกันวันที่ 1 วันที่ 2 ซาคราเมนโต ให้ทุกคนเบิ่งการเดินทางว่าเพื่อเฮาสิไปพบ FC แต่ละรัฐแต่ละรัฐนี่มันบ่แม่นความง่ายเนาะ เฮาต้องใช้เวลาอยู่ในรถเดินทางเป็น 2-3 มื้อเพื่อสิฮอด อยากให้ทุกคนเข้าใจเนาะ สำหรับไผที่บ่ทันมีปี้ก็ซื้อปี้ไปเจอพวกเฮาได้ บ๊ายบาย Let's go.